สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเราสองคน วิทยากร ผู้เชี่ยวชาญด้านพุทธจิตวิทยาประยุกต์ ดิฉัน ดร.พรรณทิพา ชเนศและท่านอาจารย์
รองศาสตราจารย์ Wareeya Bhavabhutanonda ณ มหาสารคาม
ค่ะวันนี้เราจะมาชวนคิดชวนคุยชวนฟังในเรื่องเกี่ยวกับพุทธจิตวิทยากับการสร้างกำลังใจนะคะ ในชีวิตปัจจุบันของพวกเราตอนนี้นะคะ มีปัญหามากมาย มีสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นสิ่งที่รุมเร้าจากปัญหาภัยวิกฤตต่างๆ หรือมากมายที่ส่งผลทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความท้อแท้หรือหมดกำลังใจ ขอยกตัวอย่างปัญหาที่เราพบเจอสำหรับคนไทยหรือคนทั่วโลก ในปัญหาที่หนึ่งคือปัญหาของปัญหาครอบครัว ปัญหาส่วนตัวที่เรายังแก้ไขกันไม่ตกนะคะ ปัญหาที่สองปัญหาด้านการเงินที่ทำงานเศรษฐกิจหรือรายได้ ที่มาจุนเจือสภาพครอบครัวของพวกเรา ที่สามปัญหาด้านการแพร่ระบาดของโรคโควิด ที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยถอยลงนะคะอาจารย์มันอาจจะมากขึ้นหรือเท่าเดิมอันนี้ยังทุกคนก็ยังกังวลใจอยู่ในปัญหานี้ ปัญหาที่สี่ปัญหาเกี่ยวด้านการเมืองนะคะ ซึ่งมีความขัดแย้งจากทัศนคติความเข้าใจความรู้หรือบางอย่างที่เราไม่เข้าใจเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังทำให้เกิดการขัดแย้งกัน ส่งผลทำให้คนในสังคมของเราเนี่ยเกิดความหวาดกลัวกังวล ซึ่งมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจหรือการทำงานของแต่ละคน อันสุดท้ายที่ 5 คือความกังวลจากภัยธรรมชาติ เราจะพบว่าทุกคนจะเกิดกลัวภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น เช่นปัญหาน้ำท่วมปัญหาไฟไหม้หรือปัญหาหลายอย่าง ซึ่งจะทำให้ชีวิตที่ลำบากอยู่แล้วจะลำบากเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าปัญหาเราจะมีเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน ซึ่งความสุขเราจะลดลง รายได้เราก็จะลดลง ชีวิตของเราก็จะแย่ลง ดังนั้นเนี่ยการที่จะสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะอาจารย์ที่จะเพิ่มกำลังใจทุกคน มีกำลังใจมีขวัญกำลังใจกลับคืนมาเพื่อจะดำเนินวิถีชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองแล้วครอบครัวหรือสังคมมวลรวมจะได้มีความสุข ก่อนอื่นขอมาดูความหมายคำว่ากำลังใจ กำลังใจคือการที่เรามีสภาพจิตใจที่มีความเชื่อมั่นเข้มแข็ง พร้อมที่ต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา ส่วนคำว่าการให้กำลังใจนะคะ ก็คือการใช้คำพูดกายวาจาใจของเรานี่แหละที่จะให้กำลังใจของผู้อื่น เพื่อที่จะให้เขาสามารถดำเนินชีวิตก้าวต่อไปในสังคมที่มีปัญหาหรือว่าปัญหาชีวิตของแต่ละคนที่เจออยู่นะคะ อันนี้คือความหมายโดยภาพรวมของคำว่ากำลังใจและการให้กำลังใจ ตอนนี้เรามาชวนคุยกันเกี่ยวกับคำว่าปรัชญาของชีวิตที่ใช้ในการสร้างกำลังใจอาจารย์คะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
เวลาเราเจอปัญหาชีวิตต่างๆนะคะ เราก็ต้องมีปรัชญาชีวิตมารองรับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นมีกำลังใจในการที่จะแก้ไขปัญหาและฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ประการแรกคือเราต้องนึกถึงว่า ชีวิตของคนเรานั้นมันก็ไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรที่จะคงทนอยู่ได้นาน มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปเป็นธรรมดา
ค่ะ
และเราก็บอกตัวเองว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน หัดมองชีวิตรอบด้าน อย่ามองด้านเดียว
ค่ะ โอ้ค่ะรอบด้านเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ต้องมองรอบด้านอย่ามองด้านเดียว
อืม
และในเมื่อโลกเรานี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน
ค่ะ
ชีวิตเปรียบเหมือนละครโรงใหญ่
โอ้ค่ะ
เราก็ต้องอยู่ด้วยความมีสติ
ค่ะ
แล้วก็บอกตัวเองอยู่เสมอว่าทำอะไรก็ขอให้ ทำอยู่ในความด้วยความไม่ประมาทเป็นสำคัญ ความไม่ประมาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลักการนี้ก็จะทำให้ชีวิตของเราที่มันมีความไม่แน่นอนนี่มีความเสี่ยงนี่มันก็เริ่มเสี่ยงน้อยลง
ค่ะค่ะอืม
นะ ถ้าเราอยู่ด้วยความไม่ประมาท นะชีวิตเราก็จะเสี่ยงน้อยลงก็มีความมั่นคงมากขึ้น
ใช่ใช่อันนี้นะคะใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เอาหลักการนี้เป็นหลักการที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ตั้งแต่
อืม
ครั้งสุดท้ายนะเป็นเทศนาครั้งสุดท้ายของพระองค์ท่านนะ
โอ้ค่ะ อืมค่ะ
สอนไว้ว่า จะทำอะไรทุกโลกนี้มันมีแต่ความเปลี่ยนแปลงจะทำอะไรก็ทำด้วยความไม่ประมาทเถิดแล้วคนญี่ปุ่นก็เอามาสร้างเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ความ เสี่ยงเป็นศูนย์ความเสี่ยงคืออย่าทำอะไรให้มันมีความเสี่ยงเยอะ
อืม อืม ค่ะ
ยิ่งเสี่ยงเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งแย่ใช่ไหมคะยิ่ง
อืมใช่ใช่ค่ะ
ไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงถ้าเราใช้ชีวิตแบบความเสี่ยงเป็นศูนย์ก็คือ
อืม
ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความไม่ประมาทอย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้นอย่าให้มันเกิดอะไรที่ทำให้ชีวิตเราลำบากมากขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็จะค้ำประกันได้ว่าการที่เรามีความเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือมีความมั่นคงมากที่สุดนั่นเองนะก็เป็นหลักการที่ดีเหมือนกับว่าเราเนี่ยเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็พอที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ดีๆได้
อืม
แต่ว่า ถ้าเรา จับ แฮนด์มอเตอร์ไซค์เมื่อไหร่ขึ้นคล่อมเมื่อไหร่จะขับขี่เมื่อไหร่เราก็ต้องหยิบหมวกกันน็อกขึ้นมาทั้งตัวเราเองแล้วคนที่จะไปด้วยแล้วก็ขับขี่ด้วยความไม่ประมาท
ค่ะ อืม
นะ
จะได้ปลอดภัยนะคะอาจารย์
มันก็จะไม่เกิดปัญหาทั้งตัวเองแล้วคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ จริงจริงจริงใช่ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือประมาทกันทั้งนั้นเลยนะ
จริงค่ะจริงค่ะอาจารย์ใช่เลยใช่เลยค่ะ
ก็ทำให้ชีวิตเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตเสี่ยงก็ต้อง ประกันความเสี่ยงด้วยความไม่ประมาท
โอเคค่ะโอ้สุดยอดค่ะ
นะคะไม่ประมาท นะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นแนวความคิดช่วงต้นนะคะ
ค่ะค่ะในข้อต่อไปนะคะก็ขอในเรื่องเกี่ยวกับข้อที่2นะคะอาจารย์ก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรักความเมตตาต่อตัวเองสังคมและคนรอบข้างการสร้างความรักความเมตตาโดยสังคมมวลรวมเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจคนอื่นเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะแล้วเราก็จะมีความตั้งใจฟังอยากฟังเขาอยากฟังเรื่องราวที่เขาเล่ามา ซึ่งคนเราเมื่อมีทุกข์หรือมีความกังวลใจขอให้มีคนที่เป็นกัลยาณมิตรสามารถฟังแล้วก็เข้าใจรวมทั้ง ไม่พูดในทางที่ลบหรือเชิญชวนไปทางที่ลบ คนคนนั้นเขาจะมีกำลังใจกลับคืนขึ้นมามีความเข้มแข็งในการที่จะดำเนินชีวิตได้ต่อไป รวมถึงการแบ่งปัน ความคิดเห็นดีๆหรือทัศนคติดีๆให้กับคนที่มา มีความทุกข์ก็จะทำให้คนนั้นเขามีความเข้มแข็งในการก้าวเดินได้นะคะอาจารย์ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะพบว่าถ้าการที่เรามีกัลยาณมิตรที่ดีหรือเรามีความรักความเมตตาต่อกันเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีๆทำให้เรามีเพื่อนดีๆซึ่งถ้าเราไม่มีความเมตตาหรือความรักให้คนรอบข้างด้วยหัวใจที่แท้จริงเราก็จะไม่มีเพื่อนดีๆซึ่งอันนี้เนี่ย จะมีความว้าเหว่แล้วมีความ เป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายเช่นเดียวกันอาจารย์มีตัวอย่างดีๆลองเล่าให้ฟังไหมคะเกี่ยวกับคนที่แบบว่ามนุษยสัมพันธ์ไม่ดีแล้วก็เกิดเป็นโรคขึ้นมาอะไรในปัจจุบันนี้ค่ะ
คนที่ ไม่รักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้กับเพื่อน
ค่ะ
กับไม่รักษามิตรภาพเอาไว้ก็จะไม่ค่อยมีเพื่อน
ค่ะ
เมื่อเวลาเรามีความทุกข์เราไม่มีเพื่อนมันก็ไม่มีที่ปลอบคนมาปลอบใจเราเราก็ไม่มีกำลังใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษามิตรภาพไว้ให้ดีค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะใช่ใช่ ค่ะซึ่งนี้สำคัญมากนะคะโอ้
สำคัญมากเลย
เป็นกำลังใจสำคัญในช่วงที่เราหรือใครคนหนึ่งที่อยู่ในยามทุกข์นะคะ
ใช่ค่ะ
มีกัลยาณมิตรมีคนที่เหมือนกับว่ามีความรักเมตตาอย่างแท้จริงดูแลนะคะเป็นกำลังอย่างกำลังใจในการก้าวเดินมากๆนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
เราในส่วนเราจะไปข้อต่อไปนะคะอาจารย์ในปรัชญาข้อที่3นะคะจะเป็นข้อที่ว่าฝึกรู้จักพึ่งพาตัวเองนะคะซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเราต้องรู้จักดูแลตัวเองพึ่งพาตัวเองเพิ่มทักษะชีวิตทักษะความสามารถพึ่งพาและอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะในชีวิตทั่วๆไปเนี่ยการได้พึ่งพาตัวเองนะคะจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงมั่นใจ
ค่ะ
แล้วก็เกิดกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆซึ่งการฝึกฝนให้กำลังใจตัวเองอันนี้เนี่ยฝึกดูแลตัวเองอาจารย์มีข้อคิดเห็นอะไรไหมคะการพึ่งพาตัวเองเนี่ยค่ะ
การพึ่งพาตัวเองนี่ก็เราต้องฝึกนิสัยเราไว้ นะว่า มีอะไรเราก็ต้องมีความเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองให้ได้ต้องเตรียมตัวไว้นะต้องเตรียมตัวไว้
ค่ะ ค่ะ อืม
เพิ่มศักยภาพที่จะทำให้เราพึ่งพาตัวเองได้
อ๋อค่ะ
นะเราก็จะ ล้มลุกคลุกคลานยังไงเราก็ลุกขึ้นมายืนหยัดอยู่ได้นะคะ
อืมค่ะซึ่งอันนี้สำคัญนะคะการพึ่งพาตัวเองนี่ ฝึกทำบ่อยๆเราจะกลายเป็นนิสัยแล้วเราจะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องไปคอยพึ่งพาคนอื่นแล้วก็ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรเข้ามาเมื่อเราพึ่งพาตัวเองได้เราก็สามารถก้าวผ่านเดินผ่านได้อย่างใจที่มีความสุขและมีความมั่นคงนะคะอาจารย์
ค่ะ
ขอเรียนเชิญอาจารย์ในข้อที่ สี่ต่อไปนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้แล้วเราก็ต้องฝึกมอง ชีวิตด้วยการเตรียมพร้อมพร้อมที่จะรับสถานการณ์ต่างๆอย่างท้าทายเหมือนทหารก็ต้องซ้อมรบใช่ไหมคะเออ
ค่ะ <chuckles> ใช่เลยค่ะ
มีชีวิตก็ต้องซ้อมที่จะมีชีวิตอยู่อย่างท้าทายเช่นถามตัวเองว่านี่ถ้าเกิดน้ำท่วมกรุงเทพจะทำยังไง
ค่ะ อา
ถ้าเกิดเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมือง
ค่ะ
จะทำยังไงเนี่ย
ค่ะ
นะจะใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ
รู้จักมันประเมินสถานการณ์ต่างๆเราจะได้ตั้งหลักได้ทันนะตั้งหลักได้ทัน
อืม ค่ะ <chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะรับมือต่างๆได้รู้จักปลุกใจตัวเองปลุกใจตัวเองนะด้วยเพลง
ปลุกใจตัวเองเป็นไงคะอาจารย์คะอุ๊ยเพลงนะคะ
อย่างเช่นว่ากำลังท้อถอยก็ร้องเพลง ใจสู้หรือเปล่าใช่ไหมเพลงศรัทธาเพลงศรัทธานะฟังแล้วมันก็ฮึกใช่ไหม
เป็นไง ว้าว ค่ะเพลงศรัทธา ใช่ครับเป็นยังไงลองร้องสักนิดหนึ่งไหมคะอาจารย์ขาลองดูสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วเพลงพระราชนิพนธ์เพลงอะไรอะ
ความฝันอันสูงส่ง
ความฝันอันสูงสุดนี่
อันนั้นประทับใจมากแล้วก็ทุก
ฟังแล้วมันมีกำลังใจนะฟังแล้วมีกำลังใจ
ใช่ๆเวลาเราท้อแท้เรานึกถึง คำร้องนึกถึงท่านพ่อหลวงของเราที่เป็นคนพระราชนิพนธ์เนาะรู้สึกกำลังใจฮึกเหิมกลับขึ้นมาทันที
ใช่ ฮึกเหิมเลยนะ
ค่ะ
รู้จักการสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะ
ค่ะ
แล้วก็ กำจัดความกลัวออกไป
โอ้กำจัดความกลัวค่ะ
อย่าไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว
ค่ะ
นะ มองดูเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ หาทางหนีทีไล่ให้ดีแล้วก็ไม่กลัวไม่กลัวที่จะเผชิญหน้าไม่กลัวที่จะต่อสู้นะ
อืมค่ะ
อย่างที่ รัชกาลที่9ท่านสอนไว้ว่า
ค่ะ
คนเราบางครั้งมันก็ต้องมายอมถอยหลังเพื่อที่จะก้าวต่อไป
อ๋อค่ะใช่ๆ
นะแต่ถ้าเรา เดินหน้าแบบบ้าบิ่นเกินไปมันก็น่ากลัวใช่ไหมมันเสี่ยง
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ยอมคนมากเกินไปมันก็อ่อนแอใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เราต้องรู้จักจังหวะชีวิต
เขาเรียกจังหวะชีวิตต้องรู้จักสำคัญนะคะ
ต้อง อันนี้ ถือว่าเป็นอะไรนะวิจารณญาณเป็นปัญญาเลยนะรู้จักจังหวะชีวิตช่องไหนช่วงไหนควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะ อย่าไปมัวแต่โทษฟ้าโทษดินนะแต่ใช้ความอดทน
โอ้จริงๆค่ะ อืม
ลิขิตชีวิตตัวเองให้
ค่ะ
ผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้พอผ่านไปได้เราก็ร้องชัยโยเลยนะว่าเรา
ว้าวผ่านมาแล้วอาเราผ่านมาแล้ว
เก่งนะเราเป็นนักรบแห่งชีวิตที่เก่งอ่ะสู้จนผ่านใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะโอ้นี่สำคัญมากการกำจัดความกลัวและลิขิตชีวิตด้วยตัวเองนะคะการก้าวเดินด้วยตัวเองแล้วก็ไม่โทษฟ้าโทษดิน เราทำด้วยตัวเองแล้วก็ก้าวด้วยตัวเอง
เราต้องกล้าสู้เลยกล้าลิขิตชีวิตเรา
ค่ะ โอ้สุดยอดค่ะกล้า
เท่าไหร่เท่ากัน
เท่าไรเท่ากันอืม
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
อันนี้สุดยอดมาก
ใช่ไหมคะ
ค่ะอันคำพูดนี้แบบว่าสร้างพลังใจได้มากเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะฉัน
ค่ะ
จากที่เราชวนคิดชวนคุยกันสองคนนะคะเราก็ได้ปรัชญาในชีวิต5ข้อก็จะ สรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะคะเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและรวบรัดขั้นตอนนะคะอันที่หนึ่งคือการเข้าใจชีวิต ของตนเองว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือตามกฎไตรลักษณ์ของพระพุทธองค์นะคะอันนี้ถ้าเราเข้าใจเราหมั่นเข้าใจเราจะเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกแล้วก็มีชีวิตได้อย่างมีความสุข ข้อที่2การฝึกให้ความเมตตาความรักเมตตาให้ต่อตัวเอง คนรอบข้างสังคมมวลมนุษย์ซึ่งอันนี้เนี่ยจะส่งผลให้เรามีมิตรภาพที่ดีมีเพื่อนที่ดีนะคะอาจารย์มีกัลยาณมิตรที่ดีสร้างความสุขและมีแรงพลังใจ ให้ตัวเราและคนรอบข้าง ข้อที่ 3 ในการฝึกฝนในการพึ่งพาตัวเองอันนี้เราจะได้รู้จักว่าเราควรจะเรียนรู้ทักษะอะไรเพิ่มเติมให้เราพึ่งพาตัวเอง ไม่ต้องคอยพึ่งพาคนอื่น เราจะได้มีความสุขแล้วก็สามารถเผชิญได้ทุกปัญหา ข้อที่ 4 การเตรียมพร้อมสำหรับการรับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งอาจจะมีภัยพิบัติหรืออะไรถ้าเรารู้จักเตรียมพร้อมไม่ประมาทเราก็จะเตรียมพร้อมรับได้ทุกสถานการณ์ ในข้อที่ 5 การกำจัดความกลัว ซึ่งอันนี้ท่านอาจารย์บอกว่าเราต้องลิขิตชีวิตด้วยตัวเอง ซึ่งอันนี้สำคัญมากในข้อนี้นะคะ ว่าเรากำจัดความกลัวได้ เราก็สามารถลิขิตชีวิตของเราได้ ซึ่งจากปรัชญาในชีวิต 5 ข้อ ดิฉันก็ขอรวบรวมเป็นสรุปวิธีการปฏิบัติง่ายๆ 4 ข้อนะคะ ที่จะนำไปประมวลใช้นะคะ ในข้อที่1เนี่ย การรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนยังไง ยอมรับเข้าใจแล้วก็เอามาปรับปรุงในจุดอ่อน เสริมจุดแข็งของเราให้แข็งแรงเพื่อเพิ่มคุณค่า เพิ่มความภูมิใจ แล้วก็เพิ่มกำลังใจให้ตัวเองนะคะ ในข้อที่2 การเป็นผู้มีความหวังตลอดเวลาในทุกสถานการณ์แม้ในการที่ลำบากหรือว่าทุกข์อยู่ แต่ต้องเชื่อว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตามกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ณ อยู่ตอนนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนเหมือนฟ้าหลังฝนค่ะอาจารย์นะคะ มันก็จะต้องสว่างสวายขึ้นมานะคะ ข้อที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการกล้าเผชิญกับความกลัว ซึ่งอาจารย์บอกว่าทั้งความกลัวและความกังวล ถ้าเราสามารถผ่านได้เราจะเป็นผู้ลิขิตชีวิตตรงนี้ของตัวเองได้ แล้วก็สามารถเผชิญได้ทุกสถานการณ์ทุกจุดที่เราจะเจอทุกปัญหานะคะอาจารย์ ในข้อสุดท้ายจะเรื่องของการมีเมตตา ความเมตตาความรักเนี่ยที่สำคัญต้องมีทั้งต่อตัวเราด้วยนะคะ เราต้องรู้จักขอบคุณและก็รักตัวเรา ซึ่งถ้าใครรักตัวเองได้ก็ย่อมจะรักคนรอบข้าง คนข้างเคียงได้ รักสังคม เมื่อเราส่งต่อสิ่งที่เป็นความรักความเมตตาไปสู่คนรอบข้าง เราก็จะมีมิตรภาพที่ดี สัมพันธภาพที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็สามารถแบ่งเบาความทุกข์หรือพูดคุยกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็เชื่อมั่นว่ากัลยาณมิตรจะนำพาเราไปสู่ที่ดีนะคะอาจารย์ค่ะ ซึ่งในวันนี้พวกเราสองคนนะคะอาจารย์เราก็หวังว่าคลิปการสร้างกำลังใจของเราวันนี้สามารถส่งต่อกำลังใจจากพวกเราสองคนสู่ท่านผู้ชม และท่านผู้ชมเมื่อนำไปปฏิบัติจะมีกำลังใจที่เพิ่มสูงขึ้น และสามารถส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้สู่สังคม คนรอบข้าง มวลรวมให้สังคมเราตอนนี้มีความสุขเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้เราทุกคนมีความสุข แล้วก็ส่งความรักร่วมกันนะคะอาจารย์ค่ะ สุดท้ายนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านจะติดตามชมพวกเราสองคนในรายการที่มีสาระคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราในทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ติดตามชมพวกเราในทุกๆตอนต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ